สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับเรามีเหรียญวัตถุมงคลนะฮะเหรียญเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยครับนะฮะที่เป็นนิยมนะฮะแล้วก็นะครับนะ บอกเลยว่านะครับวันนี้คัดมาสวยๆให้ทั้งนั้นเลยพี่นะครับได้มาสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับนะมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาพี่นะฮะที่สามารถแตะต้องได้นะครับและสามารถเก็บสะสมได้พี่นะครับ บอกเลยครับนะฮะผมเปิดนี้ครับพี่ๆสามารถไปต่อได้แน่นอนนะครับหรือเก็บศรัทธา บูชาสะสมมันได้นะครับ วันนี้ครับมีทั้งอ่าหลวงปู่คีบนะครับนางพ่อสมานหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วอีกหลายเกจิคณาจารย์นะครับวันนี้มาแบ่งปันให้ทั้งหมดนะครับเกือบยี่สิบแปดรายการนะครับเดี๋ยวเรารับชมกันเลยพี่วันนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะเป็นราคาแบ่งปันนะครับพี่ชายนะครับก็จะเป็นองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับย้ำว่าทุกองค์นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะมีแค่ชุดนวะนะครับเดี๋ยวเราแยกให้ตอนท้ายนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดนะครับยกคู่นะครับคิดเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นยกคู่เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยพี่ชอบถูกใจเกจิไหนองค์ไหนพี่สามารถปิดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับ ถ้าใครยกสามคู่นะครับนะผมจะคิดเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นพี่คิดแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับนะถ้ายกคู่สามคู่นะครับมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชาย รายการที่หนึ่งครับมาวันนี้พี่นะครับเป็นเกจิอ่าหลวงปู่คีบนะครับเป็นหลวงปู่คีบนะฮะลงยาด้านหลังโอ้โหเต็มระบบเลยพี่เลข code number หนึ่งแปดนะครับ นะฮะเลข code number หนึ่งแปดใช่ไหมพี่นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวผมหากล้องผมสักครู่นะพี่นะผมดูกล้องผมสักครู่นี้ครับแป๊บนึงนะพี่ชายนะฮะ มาเลยครับนะนี่ครับรายการนี้พี่ชายนะครับรายการนี้นะครับ นี่ฮะ สวยๆพี่หน้าหลวงปู่คีบนะครับนะฮะเป็นพิมพ์ห่มคุ้มเหมือนรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาครับเป็นเหมือนรุ่นพันพันล้านนะพี่นะฮะเติมพันล้านเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่ฮะ เลข code number หนึ่งแปดนะครับพี่ลงยาเต็มสูบอย่างนี้พี่สองร้อยห้าสิบบาท ลงยาเต็มสูบแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับย้ำอีกทีพี่ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบองค์ละสองร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับย้ำเลยพี่นะผมจะไล่ไปให้เลยนะครับนะนี่ องค์ที่สองพี่โอ้โหองค์ที่สอง สวยนะพี่นะองค์ที่สองสวยนะครับมาดูเลขโค้ดนะพี่เลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดนะครับเนี่ย เลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดนะครับลงยาธงชาติหน้าหลังพี่โอ้โห ลงยาเต็มสูบแบบนี้พี่นะครับ นี่ฮะ คุ้มพี่นะครับสองร้อยห้าสิบปีหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ นี่ฮะ โอ้โหสวยมากนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับพี่ชายเนี่ย รายการที่สามนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะนี่ ซุ้มม่วงนะครับขอบชมพูไม่ตัดปีกตอบเก้ารอบพี่นี่ ตอบเก้ารอบเลยครับเลขโค้ดเบอร์สองหลักนะครับสองเจ็ดนะพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเคสโค้ดเบอร์สองหลักนะครับพี่นี่ฮะองค์ที่สามนะพี่ชาย ต่อมาเป็นองค์ที่สี่ครับนะฮะองค์ที่สี่รายการนี้นะพี่โอ้โหลงยาเต็มระบบพี่รายการนี้ครับเป็นรายการ masterpiece นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งคุยพื้นเนี่ยนี่ผมอ่านอ่านไปรายการนี้พี่อยู่นะครับนี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อ masterpiece นะครับนะฮะ masterpiece เนื้อทองแดงผิวลุ้งคุยพื้นลงยาแดงครับโอ้โห จัดสร้างเพียงแค่หกเหรียญเท่านั้นนะพี่ โอ้โหโอ้โหลงยาหนุมานด้วยพี่นี่ครับเลข code number ด้านหลังพี่นะครับ สองเก้านี่ครับเลข code number ด้านหลังสองเก้าพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โหลงยาเต็มสูบเนี่ย ลงยาเต็มสูบนะครับนี่ นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ชายนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหพี่ใครไวใครได้นะครับเลือกเลยพี่นะครับใครไวใครได้ผมบอกเลยนะ ผมพูดแล้วพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทคือสองร้อยห้าสิบบาทพี่แล้วก็พี่ดูนะครับลงยาหลังทุกองค์นะ <coughs> ท่วมเลยพี่นะครับ รุ่นชนะศึกสิบทิศนะพี่เนี่ย นี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนะคุยพื้นลงยาเหลืองนะครับนี่ขอบลงยาขสีลงยาเต็มระบบโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหพี่อยู่ด้านหลังเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่ห้าสี่นะครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสี่พี่ด้านหลังสวยๆอย่างนี้นะครับโอ้โหพี่ นะครับนะสวยทุกองค์พี่นะครับผมบอกแล้วนะฮะไม่พลาดถ้าผมคัดมาไม่พลาดพี่ราคาไปต่อได้นะครับ โอ้โหมารายการที่หกนะพี่รายการที่หกนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนพี่นะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนี่ตอกตอกชอพี่นี่ครับ มาดูเลขโค้ดกันพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดนะพี่ เลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดนะฮะนี่ ลงยาขาวพี่นะฮะซุ้มน้ำเงินพี่นะลงยาทึบสีทึบนี่ สวยๆพี่เนื้อมหาชนวนนะครับรายการที่รายการที่หกพี่ชายนะครับ ต่อไปครับมาเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ครับโอ้โหพี่ผิวลุ้งมาเลยนะครับรายการนี้ผิวลุ้งมาเลยครับเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งคุยพื้นลงยาเขียวพี่โอ้โห รายการนี้ยังงามพี่ มารายการนี้ยังโหตอกพิเศษนะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดนะครับตอกพิเศษนะครับนี่ ลงยาเต็มสูบพี่หน้าหลวงปู่คมๆพี่นี่ฮะ ผมบอกแล้วครับนะฮะผมคัดมาให้เลยพี่ นะพิมพ์คมๆหายากนะครับนี่รายการที่เจ็ดนะพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับนะฮะโอ้โหรายการที่แปดมาเป็นซาตินเลยพี่รายการที่แปดมาเป็นเนื้ออัปปากาซาตินหน้ากากทองเหลืองซาตินนะฮะนี่ซุ้มขอบเหลืองแสงขะสีลงยาเหลืองแสงโอ้โห สุดจัดนะครับสุดจัดพี่ เลขโค้ดเบอร์ห้าสองนะครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์ห้าสองครับ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับนะฮะรายการที่เก้าครับโอ้โหลงยาเขียวหน้าหลังพี่เต็มสูบแบบนี้พี่โอ้โหอย่างน้อยต่ำๆสี่ห้าร้อยต้องมีนะพี่นะเพจเราสองร้อยห้าสิบเป็นไงพี่ท่วมไหมส่งฟรีด้วยครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่พี่ชาย เลขโค้ดเบอร์สองสี่นะครับนั้นรายการนี้รายการที่เก้าครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ โบราณคุยพื้นพี่นะนี่ลงยาวน้ำเงินม่วงขาวพี่ โอ้โหเลข code number พี่จ๋า เลข code number นะครับนะฮะนี่ ห้าเอ้สี่สี่แปดหรือเปล่า เลข code number สี่แปดหรือเปล่าพี่นะ สี่แปดนะฮะห้าแปดสี่แปดนะพี่ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ชายฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะฮะเป็นเนื้อนวะผิวลุ้งเนี่ย นวะผิวลุ้งเนี่ยครับ นวะนี่ครับนวะเดี๋ยวนวะเดี๋ยวผมขอแยกไว้ก่อนนะพี่ชายนะครับ นวะเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกแป๊บหนึ่งนะครับนะฮะ นวะแยกแป๊บนะพี่ชายนะครับ นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ มานวะคงแยกไว้แป๊บพี่นะฮะนวะมีอยู่สี่เหรียญมันขอแยกไว้กัน <coughs> มารายการถัดไปพี่รายการนี้นะครับนะฮะเป็นรายการที่ นะฮะที่ไหนพี่นะ เจ็ด สิบเอ็ดพี่โอ้โหรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ฮะเป็นเหรียญแจกพี่ชายนะฮะรายการนี้เป็นเหรียญแจกนะครับ นี่ฮะสวยๆพี่ นี่ครับ เหรียญแจกหูพี่ดูดูเหรียญแจกนี่คลาสสิกนะครับนะแจกในพิธีนะพี่ ไม่ได้หาง่ายนะครับเหรียญแจกในพิธีพี่ นะครับไม่มีเช่าไม่มีบูชาพี่นะต้องไปหาหน้าวัดอย่างเดียวพี่เลขคนเบอร์สามห้าเจ็ดนะครับโอ้สวยๆแบบนี้พี่นะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองพี่โอ้โห รายการนี้ครับ อาบทองพี่ อาบทองพ่นทรายพี่ลงยันน้ำเงินพี่นี่ เลขค้นเบอร์พี่สองหลักนะครับนี่พ่นทรายด้วยครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งพี่โอ้โหกระไหลทองพ่นทรายพี่แต่รายการนี้เรียกอาบทองพี่ลงยาลงยาเต็มสูบอะไรอย่างเงี้ย ยังสวยพี่นะครับยังสวยเลยนะครับรายการนี้เนี่ยพี่นะฮะแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับรายการที่สิบสองนะครับ ราคาเดียวกันพี่สองร้อยห้าสิบใครไว้ใครได้นะครับผมบอกเลย ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อพัดนะครับนะหลวงพ่อพัดได้มาหนึ่งองค์พี่วันนี้ครับแต่รายการนี้ไม่มีกล่องครับพี่ นะครับแต่สวยมากนะครับแต่สวยมาก เอาอย่างนี้ผมแจมแจมไปให้อันรายการนี้ไม่มีกล่องพี่นะครับนะสองร้อยพอพี่ สองร้อยพอพี่ไม่มีกล่องแต่สวยนะครับนี่ โอ้โหพี่ดูนะ หน้ากากด้วยครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์ห้าหกพี่ เลขค้นเบอร์ห้าหกนะครับนี่ ขอสองร้อยพอพี่โอ้โหสวยๆอย่างนี้งานคลาสสิกนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่นะครับเป็นรุ่นชนะจนนะฮะของหลวงพ่อยูนนี่ครับนี่ วัดพนมเศรษฐ์เหนือนครสวรรค์นะพี่นี่ นะฮะของ เอ ซี ไอ สร้างนะครับผมนับป๋องสุพรรณการันตีพี่รายการนี้เป็นรายการพิเศษด้วยครับนี่ เลขค้นเบอร์หกแปดนะพี่จะมีเลขหนึ่งมาที่สุดเลยนะครับนี่ครับเป็นงานสองชิ้นประกบด้วยครับนี่งานฉลุพี่ นะฮะงานฉลุแล้วเป็นหน้ากากเงินลงยาจีวรพี่นะฮะงานฉลุขอบเป็นหน้าเป็นชุบทองหรือทองทองเสาบาทนี่พี่นะฮะเป็นงานสองชิ้นพุทธศิลป์พี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะ ทมทั่วมีรุ่นชนะจนนะครับนะฮะชนะจนนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบห้า นะครับรายการที่สิบห้านะครับเป็น นี่ฮะรุ่นนี้กันภัยครับนะฮะ นี่ครับ เลขค้นเบอร์สองสามนะพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์สองสามนะครับนี่ ตอกนำเลิกด้วยนะครับตอกนำเลิกเลขค้นเบอร์สองสามนะครับเป็นของพ่อสมานนะครับ นี่ฮะกำลังดังเลยพี่นะฮะของจังหวัดราชบุรีครับนะฮะ นี่นี่ฮะของพ่อสมานครับ นี่ครับ รุ่นกันภัยนะพี่รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่ลงยาแดงรายการนำเลิกพี่เลขค้นเบอร์สองหนึ่งนะครับ เลขค้นเบอร์สองหนึ่งฮะลงยาแดงคุยพื้นพี่โอ้โหสวยจริง นะฮะสวยจริงนะครับอย่าลืมนะครับพี่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะฮะรายการนี้การที่สิบหกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่นะฮะเลขค้นเบอร์ตัวเดียวด้วยพี่หมายเลขเจ็ดนะครับโอ้โห ตอกนำเลิกหมายเลขเจ็ดเนื้อกระไหลทองพี่ค่าไปชุบทองก็เกินแล้วพี่โอ้โห สวยขนาดนี้นะครับรายการนี้สวยจริงพี่ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับนะฮะเท่าเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทโอ้โหพี่ ทมท่วมครับ นะฮะ รายการนี้ครับตอกสอรอบนะครับนะฮะตอกรัศมีรอบนะครับเลขคนนำเลิกเลขคนเบอร์หนึ่งสองนี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนี่ฮะพี่ดูหมูป่าครับดาบนะพี่ โอ้โหสวยๆพี่นะครับรายการนี้อัปปาก้าซาตินคมกิฟครับนะฮะคมกิฟให้ชายฮะรายการที่สิบแปดครับ มาเลยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับนี่ฮะโอ้โหรุ่นนี้เป็นรุ่นแม่ตานะครับเป็นเหรียญพ่อเงินหันข้างพี่นี่ฮะเหรียญพ่อเงินหันข้างครับลงยานะครับโอ้โหพี่ดูลงยาครับเลขโค้ดชัดเจนพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่นะครับพี่ดูลงยาครับ เนียนกิ๊บสวยกิ๊บเลยพี่นี่ฮะออกวัดท้ายน้ำพี่นี่ นี่ฮะโอ้โหพี่ดูงานพุทธศิลป์เนี่ย สำหรับใครชอบพุทธศิลป์นี่ห้ามพลาดเลยพี่จ๋านี่ฮะสวยๆเลยพี่นะฮะรายการนี้พี่นี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากผิวลุ้งครับนี่ฮะ เนื้อมหาชนวนหน้ากากผิวลุ้งพี่เลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับ เลขโค้ดเบอร์สองสี่พี่โอ้โหพี่งานพุทธศิลป์นะโดยแท้ครับ นี่ฮะดูเหรียญเนี่ยมีลายไทยครับนี่ รายการนี้พี่นะฮะรายการที่ ยี่สิบนะครับใช่ไหมพี่ อ่ายี่สิบนะครับรายการยี่สิบนะครับ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหรายการยี่สิบเอ็ดอันนี้เพ้นลายทองนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสามเพ้นลายทองจีวรสีพระราชนะครับนี่ เพ้นลายโอ้โหรายการนี้คลาสสิกนะฮะหลวงพ่อเงินพี่ออกวัดไทยน้ำมันรุ่นเมตตานะครับ นี่ฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับนะฮะเป็นลงยาดำเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างนี้เลขค้นเบอร์สองหนึ่งครับนะฮะเลขค้นเบอร์สองหนึ่งนะพี่นะฮะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสามมาเป็นงานลงยาเขียวพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรนี่เลขค้นเบอร์เบิ้ลนะเลขค้นเบอร์สองสองพี่จ๋า เลขค้นเบอร์สองสองนะครับนี่ นี่ฮะ ลงยาเขียวพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบสามครับพี่นี่ฮะ ต่อมานะครับงานชุดนี้หมดแล้วพี่นะฮะชุดนี้สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทหมดเลยครับต่อมามาฟังรายการนวะกันบ้างพี่รายการนวะนะครับนะองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะยกคู่ผมคิดเพียงแค่ห้าร้อย ห้าสิบบาทนะครับยกคู่ผมคิดเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแค่สี่องค์พี่มีแค่สี่องค์นะครับแต่ถ้าใครจะเหมาหมดนวะหมดเลยชุดนี้ผมคิดแค่พันเดียวนะครับมีแค่สี่องค์พี่ผมคิดแค่พันเดียวครับมา มาดูรายการนี้เลยพี่รายการแรกเลยครับนะเป็นเหรียญรวยสำเร็จนะฮะของปู่คีบนะครับนี่ด้านหลังลงยาพี่นะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดนะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเนี่ยตอกนวะพี่นี่ นะผมได้มาคนละราคากันพี่นี่ครับ นวะหน้ากากสามกษัตริย์พี่เงินทองนาคฝังพลอยด้วยนี่นะรายการนี้นะครับนะนี่ นี่ฮะ นะฮะคิดว่ารายรายการขององค์ละสามร้อยรายการที่หนึ่งแล้วกันครับองค์ละสามร้อยครับรายการที่สองนะครับนายกคู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าเหมาสี่เลยพันเดียวนี่ครับรายการนี้ค้นเบอร์สองสี่นะครับนะพิเศษนะครับเนื้อนวะนี่ตอกนวชัดเจนพี่ตอกนวชัดเจนเนื้อนวะเนี่ย หน้ากากชุบทองงานจีวรพี่นะครับเป็นงานฉลุหน้ากากมีหน้ากากเงินด้วยหน้ากากเงินหน้ากากชุบทองพี่นี่โหงานฉลุครับ นี่ฮะองค์ที่สองของชุดนวะนะครับ ต่อไปองค์ที่สามชุดนวะนะครับเป็นหลวงปู่บุญมานะครับนี่ฮะจอมราชันนะครับนี่รุ่นเหรียญรุ่นจอมราชันนะครับแค่กล่องก็สวยแล้วพี่นี่ พี่ดูหน้ากล่องซะก่อนนะครับนี่พี่ดูหน้ากล่องครับนี่ นี่ครับ เหรียญรุ่นจอมราชันพี่นี่ นี่ครับโอ้โหกล่องก็เท่เลยครับกล่องก็สวยเลยพี่ชายนะครับหน้ากากเงินเต็มแผ่นนะครับนี่ เลขโค้ดเบอร์สองศูนย์หน้ากากเงินเต็มแผ่นนะครับนี่ รับไปพี่ชายนะครับหน้าสวยๆอย่างนี้ครับนี่ โอ้โห นะครับ รายการที่พี่รายการที่สามของนวะนะครับต่อมารายการที่สี่ของนวะนะครับนี่รายการที่สี่ครับเป็นนวะผิวลุ้งห่มคุมส้มซุ้มคะสีนะครับนี่จะสร้างเพียงห้าสิบแปดเหรียญนะครับเลขค้นเบอร์สามสองครับนี่ เลขค้นเบอร์สามสองนะครับตอกนอชัดเจนนี่ รายการนี้แบ่งไปพี่นะครับรายการสุดท้ายแล้วครับรายการที่สี่ของนวะนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดคำได้เลยพี่ผมบอกเลยว่าคงท่วมแน่นอนนะครับท่วมพี่นะฮะใครไวใครได้พี่ในวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับ